ไม่เบียด
อ่ะ center ไมค์ครับครับผม
อ่ะหลังจากวันนั้นและวันนี้ค่ะ เราสามารถเล่าอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง
วันไหน
วัน meeting วัน meeting วัน meeting เออมีอะไรอัปเดตบ้างไหมคะ
อ๋ อ หนูบอกเขาไปมีแล้วเดท
ความจริงคือไม่มีครับ <laughs> แล้วก็ จริงๆก็เหมือนที่พูดไปวันนั้นเลยครับ เนื้อเรื่องก็ยังไม่อยากเล่าเยอะมากเท่าไหร่อย่างที่ทุกคนรู้ก็อ่าเล่าอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศเอมาลีซึ่งเป็นเอ่อประเทศที่เราสมมุติขึ้นมาครับใช่ในประเทศ
ใช่ ใช่ครับ
นั้นก็จะมีเจ้ามหาชีวิตที่ถือว่าเป็น king ของของประเทศนั้น ซึ่ง king ก็รับมอบหมายให้
ชรันครับผมซึ่งเป็นองครักษ์นะครับได้รับมอบหมายเพื่อไปตามท่านชายกลับมาเพื่อมาทำอะไร
เพื่อกลับมาต่อสู้กับอะไรบางอย่างครับ แล้วก็มีเรื่องของการอ่าชิงอำนาจด้วย แล้วก็การปฏิวัติอะไรบางอย่างครับ
ใช่ หาองค์รัชทายาทแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีความคอนฟ lict หลายอย่างครับผม
พอฟังดูเรื่องแล้วดูเหมือนแบบเป็นแนวการ์ตูนเหมือนกันเนาะ
มันก็มีความแฟนตาซีนะครับ
อ่ามีความแฟนตาซี
ใช่แล้วก็มีกีฬาด้วย กีฬาหลายอย่างด้วยครับ
ซึ่งหนูไปเลย
ไม่เลย
ซึ่งดีแล้วครับผมหนูจะได้ออกกำลังกายในเรื่องนี้
ใช่ครับตอนนี้เราจะเป็นนักกีฬา
ใช่หลายคนอาจจะเห็นแค่มีแค่ฟันดาบนะครับผมมี กีฬาที่คุณคาดไม่ถึงด้วยเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> ว่ามันมีด้วยเหรอ
อืม
แล้วรอติดตามกัน
แสดงว่าเราก็แอบรู้มาแล้วใช่ไหมพี่ซีว่ามี
รู้หมดแล้วครับเพราะว่าเราได้ถ่าย ลุกไปแล้ว
ใช่ครับถ่าย
ใช่ครับผม
fitting แบบ Secret
นี่ตัว
ครับ
secret
ในตัว Secret ครับ
Secret
spoil แบบ spoil นิดนึงได้ไหมว่ามันจะว้าวแค่ไหนถึงว่าแฟนๆรู้แล้วจะแบบ
กีฬาหรือว่าในเรื่อง
กีฬากีฬา
ผม spoil ได้คำหนึ่งฮะมีคำว่า
ว่า
ดีๆนะ
ไอ้ไอ้หนูว่าหนูรู้นะอ่ะ ว่าแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
ว่าแล้วว่าคำนี้
ครับผม
อุ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้กีฬานี้ไม่ได้เอาเสื้อใส่เสื้อทุกกีฬาครับผม
ต้องถอดเสื้อเล่นกีฬาด้วยเหรอครับ
ไม่มีไม่มีซูโม่แน่นอนนะไม่มี ประเทศเดนมารีไม่มีซูโม่
กีฬาที่ทุกคนรอคอย
ซูโม่
ไม่มีซูโม่ครับใช่แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนอย่างที่ผู้กำกับบอกพี่อ๊อฟบอกไปนะครับผมว่าในตัวนิยายกับในตัวซีรีส์มันจะมีความแตกต่างในตัวเรื่องก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นมีมิติมากขึ้นเราเองก็อ่านบทมาคร่าวๆนะครับผมในตัวของตัว dialogue ของตัวซีรีส์ครับผมก็มีความตื่นเต้นแล้วก็มีชลันก็จะมีความมีมิติมากขึ้นมีมากกว่าในตัวนิยายแน่นอนครับผมใช่
ใช่ส่วนคณินก็ในซีรีส์เอ้ยในนิยายว่าดื้อแล้วในซีรีส์อาจจะดื้อกว่าครับเพราะว่ามันจะบวกความเป็นนูนิวเข้าไปด้วย
หนูไม่ต้องบวกเป็นคณิน ไม่มีใครให้ไม่มีใครให้เขียนว่าบวกเป็นหนู
ไม่มันก็ต้องคณินอาจสักเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อ๋อค คณินเขียนมาว่าเพราะว่าเป็นหนูก็เลยเล่นเป็นหนูเลย
ก็แบ่งแบ่งกันไง ใช่เราจะให้เป็นคณินหมดก็ไม่ดีครับเราต้องเอาเขาเราเข้าไปด้วยและใส่ความดื้อเข้าไปด้วยเยอะๆเลย
จะไม่ได้ยินเสียงหนูโทนนี้ในเรื่องเลยนะฮะเขาจะมีอำนาจเขาจะยิง
เรื่องนี้เราต้องยอมเหรอคะ
ฮะ
เรื่องนี้เราต้องยอมเหรอคะ เมื่อไหร่เราจะชนะเขาคะ
จริงเอาเอาจริงๆเรื่องนี้ยอมถ้าถ้าพูดถึงนิ่งเฮียก็ยังมีแบบว่า
เออมีมี
สังสูงสักแต่เรื่องนี้รู้สึกว่ายศเขาสูงกว่าเราก็ต้องให้เกียรติเขา
ใช่ไหม นี่แหละถึงตาถึงคราวของผมแล้วครับ
ใช่ แต่ character ชลันเขาก็บอกว่า ถ้าเวลาเขาพูดจริงๆอ่ะเขาก็จะเป็นคนพูดจาแบบ ตรงๆอาจจะปากร้าย
อืม
อันนี้กำลังบอก
อันนี้ character ใน character จริงๆฮะ เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดครับผมคนไม่ค่อยพูดแต่ถ้าได้มีโอกาสพูดหรือว่าอะไรที่มันเป็นอยู่ในมาตรฐานในความเป็นจริงอ่ะเขาก็จะพูดจริงจังบางทีก็จะมี ปากร้ายบ้าง
อืม
ชลันนะครับไม่ใช่ซีพึกครับ
หลังจากที่แบบดูบทกันบ้างแล้วอ่านบทกันบ้างแล้วมันจะมีอะไรให้แบบ เราได้แบบฟินฟิน กันบ้าง
ส่วนตัวของผมฟินๆคือ ถ่ายต่างประเทศฮะ
อันนี้ฟินพี่ซีนะ
เพราะ
ฟินตัวเอง
ใช่ ฟินแล้วหนูก็ฟินการกินด้วยฟินตัวเอง
ฟินตัวเอง
ไม่ฟินคนดูด้วยเพราะว่าเพราะว่าสมมติถ้าเราได้ภาพที่สวยคนดูก็จะแบบว่า
หนูไม่เคยฟินการกินเลย
interact แล้วรู้สึกว่า enjoy กับ mood ภาพของเราเพื่อความสมจริงมากที่สุดครับผม
แสดงว่าอาจก็อาจจะมีฉากแบบ สวยๆฉากโรแมนติก
โอ้ยมีเยอะแน่นอนครับ
โอ้ยจริงๆ ถ้าใครได้ดู pilot เรียบร้อยสามารถไปดูได้ที่ Mandee Work นะครับผมซึ่งภาพสวยมากครับผมก็ฝากติดตามด้วย
เอลเอสหรือยังพี่ซีน้องเอลเอสหรือยังวันนั้นเห็นน้องบอกน้องจะใส่ชุด
เอล เอสหรือยัง
ให้มันเอลเอสเออ
นี่แหละครับ
วันนี้อาจจะแบบ
ไม่ฟินเลย
อะไรนะ
ทรมานอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ฟินอ่ะมันต้อง
แต่แต่หนูจบมาหนูอาจจะฟินก็ได้เอวหนูอาจจะเล็กเหลือยี่สิบเอ็ด
ลด เดี๋ยวนี่เหรอ
ใช่
ตอนนี้ไม่เห็นเล็ก
ตอนนี้หนูเอวเท่าไหร่ยี่สิบแปดยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด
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 เอวยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อยากให้มันเล็กอีกครับ
เอาละเฮียยอมไหมคะ
ฮะ
ยอมไหม
ถ้าหนูชอบแต่เฮียชอบเอวใหญ่
เอา
เดี๋ยวทำไมทำไมเฮียชอบเอลใหญ่
ๆสามสิบสี่
ใหญ่กว่าเฮียอีกนะ
พูดเล่นนะแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
เออเออแน่นอนเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกันในซีซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
ใช่ มีหลายรสชาติแน่นอนครับผมหลักๆแต่ผมว่านะมันน่าจะเป็นโรแมนติกดราม่าครับผมแอคชั่น
อืม
ฝากซีรีส์เรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอหรือว่า The Next Prince ด้วยนะครับก็เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์เลยของค่ายดูมันดิของเรานะครับก็ฝากทุกคนด้วยเป็นแนวซีรีส์ที่เอ่อทุกคนอาจจะยังไม่ได้เห็นมากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีเกี่ยวกับเจ้าชายด้วยกับองครักษ์ด้วยแล้วก็มีกีฬาที่เอ่อ
ครับ
ซีรีส์เรื่องอื่นอาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นเท่าไหร่ครับใช่ก็อยากฝากทุกคนรับชมด้วยเนื้อเรื่องน่าสนใจภาพสวยมากแน่นอนครับแล้วก็ตัวละครก็น่ารักด้วย
อ่าตัวละครน่ารัก
ตัวละครไม่ใช่หนูตัวละคร
แล้วตาแป๋วเลย ตัวละครไม่น่ารักหรอพี่ซี
ฮะ
ตัวละครไม่น่ารักหรอคะ
ตัวละครมีทั้งน่ารักทั้งหล่อครับผม
อืม
มีหลากหลายวัย <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เราสองคนรอ มานานเหมือนกันครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ support แล้วก็เราสองคนจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมก็ฝากทีมงานเบื้องหลังด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดู pilot ก็สามารถไปติดตามได้ที่ในช่อง Mandee Work ทาง YouTube นะครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ถามเรื่องเรื่องอ่ะคอนเสิร์ตก่อนลูกคอนเสิร์ตเลย
ครับ
อีกไม่นานเกินรอแล้วจ้ะลูกซ้อมไปถึงไหนละ
ซ้อมไปถึงไหนแล้ว เครียดครับ <laughs> ค่อนข้างเครียด
ค่อนข้างเครียด
ก็มันเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้วอะครับ จริงๆก็ตื่นเต้นแหละ อาจจะแค่ตื่นเต้นแล้วก็กังวลไปเองครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้เป็นใครก็ถ้าจะบอกว่าไม่กังวลเลยก็ไม่เชื่อหรอกครับ เพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ
ใช่เป็นเรื่องปกติ
ใช่ แต่คิดว่าเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าแบบก็อยากจะทำให้ดี แล้วก็เพลงเพลงเราเยอะด้วยครับ แล้วก็มันครบรสอะมันมีทั้งร้องเต้น ใช่ แล้วก็แนวเพลงที่ทุกคนชอบแบบเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนนี้ก็ซ้อมไปเยอะแล้ว จับเนื้อเพลงไปก็เยอะพอสมควรแล้วครับ ซ้อมเต้นก็โอ้โหเมามันมากเลยครับ
กี่เพลงแล้วคะลูกตอนนี้ที่ที่ที่คิดไว้รันไว้
list ไว้เหรอครับ อุ๊ยบอกได้ไหมนะ
เยอะมาก
คอนเสิร์ตถึงพรุ่งนี้แน่นอน
<laughs> ก็มากกว่า ยี่สิบ แน่นอนครับ
ยี่สิบขึ้นเนาะ
ยี่สิบ บวกบวกครับ แต่ว่าบวกไปถึงไหนก็ <laughs> ยังไม่บอกครับ แต่เยอะเยอะครับ
ครับผม
แขกรับเชิญก็พิเศษ
แค่รับใช่ครับ guest ก็พิเศษด้วย guest guest เยอะแล้วก็
ร้อยกว่าคนเหรอเธอ
พี่ๆสื่อมวลชนสนใจลองสักเพลงไหมฮะ
guest เป็นร้อย เลิกกี่โมงครับ
guest เป็นร้อย ถ้า guest เป็นร้อยหนูก็ร้องร้อยเพลงนะ
เกสร้อง เกสก็เยอะนะลูกเนาะ
ยกให้ guest ไปร้องเลยครับ guest เป็นร้อยนุนิวลงหนีกลับบ้านแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็แต่ว่า guest แต่ละท่านคือแบบคิดว่าทุกคนชื่นชอบแน่นอนครับ แล้วก็เป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบเองอยู่แล้วด้วย ก็เหมือนเลือกตามใจเจ้าของคอนครับ
เออ
เลือกตามใจผมด้วย แล้วก็ให้เหมาะกับแนวเพลงที่ผมเลือกมาให้เหมาะกับแต่ละ part ครับ ก็คิดว่าทุกคนชอบอยู่แล้ว เพราะว่าแนวเพลงที่ผมชอบก็คิดว่าก็คงเหมือนกับแฟนๆแฟนเพลงหลายๆคนด้วยเหมือนกัน
ครับ
สปอนเซอร์มี request อะไรพิเศษไหมคะ
โอ้ยไม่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 ได้ request เลยครับเป็นคอนเสิร์ตหนูให้หนูแบบว่าพิถีพิถันสร้างมาเลยครับผมเราก็หนับหนุนอยู่ข้างหลังครับผมใช่ถ้า request เหรอเออเพิ่งนึกออกถ้าเป็นไปได้ก็ซักโชว์ไหมล่ะหนู
หืม
เสื้อผ้าซูเปอร์ซัน
เออใส่ใส่ได้เต็มเวทีเลย
ไม่ไม่เอาไม่เอา เขาต้องติด glam ใช่หรือเอาเอาซูเปอร์ซันไปติดเพชรเงี้ยเหรอ
เฮียก็ทำผลิต เฮียก็ผลิตคอลเลกชันแบบติด glam มาให้หนูใส่ขึ้นสิ
เอาเป็น adapt ไง
อืม
อุ้ยน่าสนใจนะ
น่าสนใจเนาะถ้าเราเป็นสปอนเซอร์ใหญ่แล้วเราต้องมี
แต่ผมผมเชื่อว่าสไตลิสต์น่าจะดีกว่าผม <laughs> ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตหนูด้วยรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนใครที่ได้ดูคอนเสิร์ตของค่ายเราทำอ่ะมันจะมีความแบบวาไรตี้ความสวยงามเอฟเฟกต์อลังการเยอะมากอย่างที่หนูบอกว่า guest น่าทึ่งมากครับผมตัดผมออกไปนะผมไม่ได้ผมผมไม่ได้ถือว่าเป็น guest ครับผม guest น่าทึ่งมากก็ฝากหนูด้วยครับผมรับรองว่าจะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็อย่าเครียด สู้ๆเข้าใจว่าเครียดก็เป็นเรื่องปกติก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะลูกยังเหลืออีกหนึ่งวัน
อ๋อใช่ครับฝากเลยครับก็ตอนนี้ NuNew First Concert Dreamcatcher ครับในวันที่ สิบกับสิบเอ็ด สิงหาคมสำหรับบัตรวันที่ สิบ สิงหาคมก็โซเอาแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับแฟนคลับผมแล้วก็แฟนเพลงทุกท่านด้วยที่สนับสนุนแล้วก็อยากมาดูคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าวันที่ สิบเอ็ด สิงหายังเหลืออยู่นะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรได้เลยครับที่ทางเอ่อ The Concert นะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมาดูในวันงานก็มีบัตรแบบ live streaming ด้วยครับใช่อุดหนุนได้เหมือนกันครับสวยแสงสีเสียงสวยแล้วก็
มุมภาพมุมกล้อง
มุมภาพเสียงไพเราะไม่แพ้หน้างานแน่นอนแต่ว่าถ้ามาดูหน้างานก็จะดีกว่า
ชอบคำนี้มาก <laughs> เสียงไพเราะไม่แพ้หน้างาน
แต่ดูหน้างาน
แต่มาดูหน้างานดีกว่าครับ
ดีกว่าครับ
อ่ะมาด้านผู้บริหารค่ะถามอีกรอบหนึ่งผู้
<laughs> ฮะ ไม่ไม่ได้เป็นผู้บริหารนะ
บริหารค่ะ ซูดซูดซี อี โอค่ะที่ไปญี่ปุ่นเออ
ครับผม อ๋อ
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
อ๋อเราได้มีโอกาสไปเปิด Pop Up Store ที่ญี่ปุ่นครั้งแรกครับผมจริงๆที่ไทยอย่าน้อยใจฮะกำลังก็เตรียมการอยู่เหมือนกันก็ได้มีโอกาสก็อยากลองทำอะไรที่แบบใหม่ๆอะไรที่เรายังไม่เคยมีความรู้แล้วมีโอกาสก็อยากทำขึ้นมาแล้วก็จริงๆก็มีแฟนๆชาวญี่ปุ่นด้วยเราไปแฟนมีตกันบ่อยอะไรเงี้ยครับผม
ทำการบ้านหนักนะคะการที่แบบเราต้องลูกค้าโลกอินเตอร์
เยอะมากจริงๆจริงๆก็มีการบ้านหลายอย่างมากครับผมเพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ไม่ได้มีหัวด้านธุรกิจครับผมเราก็ปรึกษาทีมหรือหาคนที่มีความรู้มาปล่อยความรู้ให้เราแล้วเราก็ศึกษาแล้วก็พยายามประยุกต์ใช้ในแบบว่าสไตล์ของ Super Sun มากที่สุดครับผมเดี๋ยวก็รอติดตามว่าจะมี Exclusive Product อะไรที่ญี่ปุ่นครับผมใช่
เราจะจัดงานแบบ grand opening เลยไหมคะเปิด
Grand Opening
เออเอาไหมแบบเผื่อ
มีมีบูธฮะมีบูธที่ชิบูย่าหนึ่งศูนย์เก้าครับทุกคนสามารถติดตามได้เดี๋ยวไปดูตอนนี้ออกแบบบูธเรียบร้อยแล้วเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหนครับผมผมอาจจะมีเวลาไปเยี่ยมบูธก็ได้เป็นแน่ขอดูคิวก่อนใช่ครับ
คอลเลคชันนี้มันเป็นแนวไหนพอจะแบบ spoil ได้ไหมคะ
จริงๆคอลเลกชันใหม่เป็น vacation ครับผมจริงๆเป็นเกี่ยวกับวันหยุดหรือว่าไปเที่ยวอารมณ์เหมือนแบบไม่ได้เที่ยวแบบหน้าร้อนอย่างเดียวก็มีความฮาวายมีความแบบว่าเสื้อเชิ้ตขาวดำกางเกงขาสั้นแล้วก็มีมีหลายอย่างครับให้ติดตามครับผมแล้วก็มีของคอเก่าด้วยนะฮะของยังเหลือนะครับทุกคนสามารถอุดหนุนได้ทางเว็บไซต์ supersunstore dot com นะครับ
แล้วสำหรับแฟนๆชาวไทยที่แบบอยู่ที่ไทยแล้วอยากซื้ออ่ะซื้อที่ไหนอะไรยังไงลูก
เอาเมื่อกี้เพิ่งพูดไปฮะเว็บไซต์ครับผมเว็บไซต์สามารถเข้าทาง Instagram ได้
ขอโทษนะคะไม่ได้ฟัง
ครับผมเว็บ supersunstore dot com ฮะก็ฝากด้วยครับผม
บล็อกไม่ได้ขายหรอก
อ้ายตายแล้วไม่เอาสิ
ญี่ปุ่นพี่ซีบอกวันยัง
บอกเรียบร้อยแล้วครับวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ครับผม
เอาหนูไปร้องเพลงเปิด store ไหม
หนูไปร้องเพลงเหรอ
เปิด store
ถ้าหนูไม่ติดคอนเสิร์ตอะ
ติด
ติด
ติดครับ
ถ้าไม่ติดคอนเสิร์ตก็จะ
ไม่ได้ไปหรอกไม่เอา
ปะ
มีเสียงแว่วๆมาว่าไม่ได้ไปหรอก
ว่า
ไปไม่ได้ครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับนี่เจอ
มาโอเค
โอเคครับ
บ๊ายบาย
ฮัลโหล
ไม่นี้ใช่ไหมครับ บ๊ายบาย
อ่าใช่
หูแตกแล้ว
รู้แต่ง แล้วกันครับ อินเสิร์ต
ครับ
ทุกคน
ซ้ายมือซ้ายมือกล้องในเอ็นหน่อยค่ะ
ครับผม
พี่นิวกล้องนี้ลูก
ครับ
กล้องนี้ครับ
ครับหนึ่งสองครับอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ เย้
ขอบคุณครับ
ว่า
จะไม่ไหวแล้วหรอแล้วดู
มันคิดท่าคิดท่าไม่ทันไง หนูท่าอะไร
นี่อะไรอย่างนี้
หนูมีท่าข้ามฟ้าไหม
กล้องนี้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 พี่พี่นุพี่นุกล้องนี้ลูก
อ่ะ
โอเค อ่ะ
หนูไปกล้องไหนแล้วกล้องนู้นนะ
อ่ะโอเค อ่ะไปตรงกลาง
ตรงกลางค่ะ
อ่ะไปขวาไปขวา
ไปขวาขวานะขวา
โอเคขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
ข้างบนค่ะ
อ่ะกล้องกล้องที่บายบายกล้องที่มีไฟหน่อย
นี่ค่ะ
บายบายกล้องที่มีไฟหน่อย บายบายกล้องที่มีไฟตรงกลางตรงกลางกล้องที่มีไฟ
ตรงกลางอ่า
อ่า
คุณพี่
คุณพี่ คุณนะ ทางไหนคุณนะ
โอเคขอบคุณนะคะ ไปโอเคขอบคุณค่ะ ไปซีนิวมานี่เลย
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ อ่าโอเค อ่ะกล้องในหน่อยกล้องใน
โอเค โอเค
ในน้องก่อน
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ
โอเค อ่ะไป
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ มาเลยโอเคครับ
ป่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะน้องเดินเลย ทางนี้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 
อ้าวขอบคุณครับ
พี่เลี้ยงของพี่เลี้ยง